การดูตกฟากของวันเดือนปีเกิดนะครับ สามารถดูได้จากวงล้อที่ปรากฏอยู่ข้างหลังนี้จะทำอย่างไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ เช่นเดิมนะครับ อย่าลืมว่าผู้หญิงเวียนไปทางนาคราช ผู้ชายเวียนไปทางฉัตรเงิน แบ่งฟากของข้อมูลเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือวันเดือนและก็ปี ในส่วนของวันนะครับ เริ่มนับจากวันอาทิตย์เป็น 1 วันจันทร์ 2 วันอังคาร 3 ไปเรื่อยๆ ในส่วนที่2นะครับจะเป็นในส่วนของเดือนนับเช่นเดียวกันครับ เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 ไปเรื่อยๆ ตกเดือนไหนก็จุดไว้ว่าเราตกเดือนไหนเป็นอะไรนะครับ นั่นก็จะเป็นส่วนที่2ครับ และในส่วนที่3นะครับจะเป็นปีชวดฉลูขาลเถาะชวดนับ 1 ฉลู 2 ไปเรื่อยๆนะครับ ตกตรงไหนก็จุดไว้ก็นับเป็นส่วนที่ 3 นั่นก็คือส่วนที่ปีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การพยากรณ์ก็คือว่าเขาจะบอกไว้ว่าถ้าตก 2 ใน 3 เป็นส่วนที่ดีจะพยากรณ์ไว้ว่าตกฟากดีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า 3 อันไม่มีอันดีเลยสักอันแสดงว่าไม่ดีนะครับ หรือถ้าไม่ดี 2 ใน 3 ก็พยากรณ์ว่าในดวงของฟากเกิดไม่ดีนะครับ ส่วนอันไหนดีไม่ดีนะครับ สามารถดูได้จากที่ข้อความที่ผมใส่ไว้ข้างหลังได้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับการพยากรณ์การตกฟากวันเดือนปีเกิดว่าดีหรือไม่ดีนะครับ หากมองว่าคลิปนี้มีสาระดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องครินออกเสียงว่าครินครับ